ขอแสดงความยินดีกับกีฬาปันจักสีลัตปัตตานีคว้าสามเหรียญทองค่ะ เป็นข่าวดีนะคะ ปันจักสีลัตปัตตานีคว้าสามเหรียญทองรั้งอันดับแปดในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่ห้องสกายลาว โรงแรมริเวอร์ ถนนโรงอ่าง ตำบลสะบ้ารัง อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี นางพาดิมอสดิยาโม ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ร่วมแสดงความยินดีกับนักกีฬาปันจักสีลัตค่ะ ที่ได้รับเหรียญในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันเกมพร้อมโล่ผู้สอนดีเด่น ชาย สามเหรียญทอง สองเหรียญเงิน สี่เหรียญทองแดง โดยมีประธานชมรมปัญจศีลักษณ์พร้อมด้วยรองประธานชมรมปัญจศีลักษณ์และผู้จัดการทีมให้การต้อนรับและร่วมงานเลี้ยงแสดงความยินดีกับนักกีฬาที่กลับมาจากการแข่งขันกีฬาแห่งชาติในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ค่ะโดยกีฬาปันจักสีลัตที่คว้ารางวัล สาม เหรียญทองนี้นะคะทำให้จังหวัดปัตตานีค่ะได้อันดับที่ แปด ของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้ และได้อันดับที่ หนึ่ง ของทางภาคใต้ด้วยค่ะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเองนะคะ ก็ดีใจแล้วก็ชื่นชมนักกีฬาในครั้งนี้ด้วยค่ะ